บทสวดคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์บทสวดนี้จะช่วยส่งเสริมดวงเปิดดวงชะตาสามารถช่วยพลิกชีวิตพบเจอทางออกทางสว่างและช่วยให้ความมัวหมองหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆบรรเทาเบาบางลงได้สำหรับใคร ก็ตามที่เผชิญกับปัญหา หรือภาวะวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นความเครียดความกดดันความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีมีปัญหาอุปสรรคเข้ามายอดขายตกค้าขายไม่ดีจะหยิบจะจับอะไรก็ดูเป็นกังวลเสียทุกเรื่อง ผิดหวังกับความรักครอบครัวร้าวฉานเจอแต่คนไม่จริงใจ เข้ามาหลอกลวงหรือแม้แต่เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นหายหายโรคเวรโรคกรรมที่หาสาเหตุไม่ได้แนะนำว่าให้นำคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ คาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิต ครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยะธาพุทธโมนะนะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีฌานบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณการบัดนี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายยถาพุทธโมนะ